สวัสดีค่ะพี่ๆ น้องเมย์นะคะ จากช่องมาริสาพาเที่ยว วันนี้น้องเมย์จะพามากินส้มตำไก่ย่างนะคะ มีทุกอย่างเลยที่วันนี้ไม่มีงานทำค่ะ ติดโควิดก็เลยมาพามาขายส้มตำไก่ย่างกัน เดี๋ยวให้ดู น่าอร่อยมาก สวัสดีค่ะ น้องเมย์จากช่องมาริสาพาเที่ยวนะจ๊ะ วันนี้น้องเมย์พามาขายไก่ย่างส้มตำ พี่ๆ อยากกินก็มาอุดหนุนน้องด้วยเด้อ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู เห็นไหม น่ากินมาก ตัวละเท่าไหร่เจ๊ ประมาณ
ไก่บ้าน ไก่บ้าน 200.
เป็นไก่บ้านนะคะคุณพี่
โอ้ เป็น 400 เลย
พี่ๆ นี่เป็นไก่บ้านทั้งหมดเลย ตัวประมาณ 200 ค่ะ ละเป็นเงินของทางโน้น นี่ก็เป็นแสน <laughs> เดี๋ยว วันนี้โควิดไม่มีงานทำ น้องเมย์มาขายส้มตำ ใครมาก็มาแวะซื้อเด้อ หรือว่าใครจะสั่งก็สั่งเด้อ เดี๋ยวหนูส่งให้ทาง YouTube เดี๋ยววันหน้าหนูจะมารีวิวกินส้มตำให้ดูนะคะ ขายดีมาก เจ๊เขากำลังปิ้งใหญ่เลย เดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะพี่ เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็มาเหมากันหมดเลย โห ดูสิ น่ากินมาก มีทุกอย่างเลยนะคะพี่ ตูดไก่ กึ๋นไก่อะไรก็มีหมด แล้วก็พวกเนื้อวัว พวกเครื่องในไก่อะไรก็มี แล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกไก่อบนะคะ ที่นี่ ที่โน่นก็จะเป็นไก่พะโล้หรือเปล่านะ หนูคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็จะมี โอ้ น่ากิน มาขายกับหนุ่มหล่อนะคะ วันนี้สุดหล่อของเรา ย่างเก่งมาก เดี๋ยวถ้าพี่ๆ มาจะพามากินที่นี่นะคะ ร้านเจ๊อิชิตันค่ะ ดูเจ๊เขาย่างสิคะ ขายดีเวอร์ ไก่แก่แต่ละวันไม่พอขายเลยนะคะพี่ๆ เนี่ย วันละเป็นพันไม้เลยนะ ยิ่งไก่ย่างเนี่ย วันละ 40-30 ตัวเนี่ยไม่พอขายเลยนะ อันนี้รอบสองแล้วนะเนี่ย เราย่างเตรียมไว้ตอนเย็น แต่ถ้าเป็นตอนเช้านี่หมดไปรอบหนึ่งแล้วนะ ดู น่ากินมากเลยอ่ะ ดูสิ ใครอยากกินก็สั่งน้องมาเด้อ เดี๋ยวน้องส่งไปให้ โอเค ผลไม้น่ากินไหม ลูกอันนี้จะเป็นผลไม้พื้นถิ่นของที่นี่ ที่ phongsali จะเยอะมาก รสชาติจะหวานอมเปรี้ยว เหมือนเชอร์รี่อะค่ะพี่ๆ อย่างที่เมืองไทยเขาเรียกลูกไหนหรือเปล่าไม่รู้นะ พริกหยวก มะเขือม่วง ข้าวโพดหวานก็มีเนี่ย เขาขายเป็นกิโล กิโลละ 10 บาท รสชาติอร่อยมาก หวานอมเปรี้ยวกรอบ ค่ะ ก็ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยวิวสวยๆ ยามเย็นนะคะ ก็ฝากช่องน้องเมย์ด้วยนะคะ มาริสาพาเที่ยว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องเมย์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อากาศตอนเย็นสวยมาก